โภคาแปลว่าอะไรที่ดินเลือกสวนไร่นา ใช่ไหมเอ่ย เสาไปอะไรได้อีกบ้างเพศตรงข้ามภริยังเสาไปอะไรได้อีกบ้างสิทธิโชคโอกาสทางการเงินหรือความสำเร็จ คราวนี้มาดูสิเสามาอยู่บนฐานอะไร ฐาน17 17ตัวนี้แปลได้อะไรบ้างแปลพุทธค่าที่แท้จริงเป็น ดีมากไหมดีมากนะตรงไหนดูสิ7อยู่บนฐานพุทธเป็นคู่อะไรสมพลไหม คู่สมพลกำลังดาวรวมกันแล้วได้27พุธกำลัง17รวมเสากำลัง10ได้27เห็นไหมเป็นคู่สมพลพุธเสาดาวเยี่ยงนี้ยิ่งล้ำกำลังในคำกรโหรเขาจะบอกไว้เลย ดังนั้นพุธเสาพุธคู่นี้ต้องการถือว่าดีมากพุธมันบ่งบอกถึงธุรกิจไหม ธุรกิจการค้าการขายอาชีพนึกออกใช่ไหมช่องทางการตลาด connection ลูกค้า สังคม เสามันแปลว่าสิ่งในตัวมันที่มันต้อง connection หรือทำได้แต่7 8เป็นคู่ของมันไหม คู่มิตรใหญ่ไหมที่พร้อมจะเกื้อกูลส่งเสริมแต่ต้องมีกระบวนการวิธีการ หรือความคิด หรือชั้นเชิงวิธีที่จะคิดใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นนะครับ7 8ตรงเนี้ย มันจึงมองถึงว่าความเป็นคู่มิตรใหญ่ ในการเกื้อกูลกันได้แสดงว่าทำไมไม่จับศักยภาพ ในพื้นดวงเดิมให้เข้ากับชีวิตจริงให้ได้7ฐาน17เห็นไหม มันบอกว่าสิทธิโชคก็เข้ามาแล้วเห็นไหมถ้าจับได้แปลได้ ขอโทษนะครับเอาอย่างตรงๆโชคเป็นที่ปรึกษาบริษัท โดยใช้ศาสตร์ทางด้านฮวงจุ้ย พี่ที่โรดพอเข้าเขาไหม ฮวงจุ้ยไหม ในเรื่องการจัดบ้าน นึกออกใช่ไหมล่ะโปรเจกต์ธุรกิจใหญ่ๆเป็นสื่อการค้าการขายการวางแผนเห็นไหม ให้กับโครงสร้างธุรกิจองค์กรที่ใหญ่ด้วยเล่ห์เหลี่ยม และ ชั้นเชิง เห็นไหมนี่คือเราเรียกว่า เดินไปตามจังหวะดวงก็ได้ คือการดูดวงการตั้งรับไง มองด้วยสิความพร้อมสิแต่คนรหัสดวงนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนโชคเพราะไม่ได้มีความสามารถเหมือนโชคก็ได้แต่อะไรรู้ไหมเอาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นอีกก็ได้ เช่นเสาแปลว่าสิ่งที่คุ้นเคยสิ่งที่ถนัดที่สุด และต้องหาให้ได้ว่าขนาดนั้นที่เขาเข้าครับพี่
ที่บอกว่าแยกออกมา4 กับ 8มันทำไมคะอาจารย์เอารวมกันเลยเหรอคะพี่
17ตัวนี้เป็นค่ากำลังสมมุติ พุธมีกำลังเท่ากับเท่าไหร่17ถูกต้อง ค่าที่แท้จริง1กับ1กับ7บวกกันได้8แสดงว่า7ฐาน17เป็นคู่ที่ดีมาก ทั้งด้านการช่วยเหลือเกื้อกูล ทั้งด้านการค้าการขายการธุรกิจ และจำไว้นะครับในดวงใคร7ฐาน17อยู่ในเรือนกรรมะ กฎเดิมบอกไว้เลยว่าเจ้าของธุรกิจใหญ่ หรือต้องมีธุรกิจส่วนตัว ใช้คำว่า 99% นะ ไอ้ข้อนี้เชื่อได้ ดังนั้นเนี่ยพื้นดวงเดิมของเขาการงานเขาในอนาคตในรหัสดวงนี้มีเกณฑ์มั่นคงได้ง่ายแต่ต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องอาศัยประสบการณ์อย่างยาวนานมีความชำนาญเป็นพิเศษอาศัยอะไร ดาวพุธขอโทษนะครับด้วยความที่มันเป็นดาวพุธใช่ไหม ชอบสอนไกลเลยได้ไหม สอนลึกเลยนะ มันเป็นแค่ดวงแรกอะเรายังเจออีกหลายสิบดวงอยู่แล้วมันจะละเอียดมากพี่ครับด้วยความเป็นดาวพุธใช่ไหมครับยกพุธมาประกอบ ในเรื่องความเป็นเสา ยกราหูมาใส่แต่ราหูมันก็อยู่ตัวนี้ใช่ไหม มันก็ตัวเดียวกันแสดงว่า17ตัวเนี้ยกัมมะนะครับพุธไปไหนเห็นไหมย้ำทนังอีกแล้วเห็นไหม พุธไปไหนย้ำตัวเองพุธไปไหนย้ำสักกะ connection ของโชคนะครับอาศัยจากคนรอบข้าง ก่อเกิดเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จอะไรต่างๆแล้วมองละเอียดอีก ยากแล้วนะ7อยู่บน1 7อยู่บน7
อ๋อแยก
มันเป็นคู่ดีอย่างบริสุทธิ์อีกทุกตัว
คู่ธาตุ
นำมาซึ่งชื่อเสียงนำมาซึ่งความมั่นคงในระยะยาว
คือตัว
17นึกออกไหมคู่ธาตุไฟ
ชื่อเสียง
ชื่อเสียงอย่างยาวนาน7ย้ำ7อยู่บนฐานตัวเองอันเข้มแข็งมั่นคงตลอดไป ถ้าเราเลือกกับมันได้ละเอียดเราตีแผ่กับมันได้ลึกขึ้นเท่าไหร่เราจะเจาะจงเหยียบดวงเหยียบชีวิตได้อย่างสนิทเลยนะครับ พี่ชิดอย่าเพิ่งไปใส่ใจนี่มันปลายเหตุ นี่มันต้องครั้งที่ประมาณครั้งที่10ขึ้น
พออาจารย์แยก7กับ1ปั๊บก็ไปตามไปดูราพะอีกใช่ไหม
ถ้าเราต้องการมองเรื่องให้อย่างละเอียดในเนื้อราวของเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างที่มันแต่เผอิญว่าจังหวะ1 2 3ยิ่งอ่านไกลเท่าไหร่น้ำหนักยิ่งน้อยแต่มันเป็นผลในเรื่องช่องทางที่เพิ่มขึ้น มันจะละเอียดเยอะขึ้นอีกมาก แต่ยังไม่ต้องอ่านอย่างนี้นะปล่อยมันไปก่อนเพราะถึงเวลาหนึ่งโชคจะสอนให้อ่านได้อ่านอย่างนี้เพื่ออะไรวะแก้ดวงให้ได้ทุกจุดไง จะได้รู้เลยว่าข้อดีข้อเด่นของดวงเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าสอนอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มแรกไม่มีใครเข้าใจหรอก ดังนั้นสิ่งที่โชคอยากจะสอนตอนนี้ง่ายๆสำหรับพี่ชิด7ฐาน17ดีไหมดี17เป็นกำลังของดาวพุธ ก็ถือว่าดี เสาอยู่บนฐานกำลังพุธฐานบน17ดีดีเรื่องงานอนาคตจะดีจะมั่นคง งานนี้จะต้องผูกพันกับญาติอาจจะมีเรื่องที่ดินอสังหาเข้ามา เกี่ยวพัน ก่อเกิดสิทธิประโยชน์มากมายใช่ไหมล่ะก่อเกิด connection สังคมไม่รู้จบ แค่นี้เองพื้นดวงให้คิดแค่นั้น แต่เมื่อกี้ที่ถอดให้เห็นนึกออกไหมครับคือการคิดในมุมมองที่ปรึกษาเพื่ออะไรตีแผ่ชำแหละดวงออกมาเพื่อ วางแผนการให้เขา ได้ก้าวอย่างมั่นคงเท่านั้นเอง อย่าท้อกันเนาะมันเพิ่งพื้นฐานมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่ง1 ใน 100เอาอย่างนี้ดีกว่าที่เราจะสอนกัน นี่เป็นแค่แง่มุมหนึ่งในการคิดอ่ะ โชคสอนอย่างที่ปรึกษาว่าคิดแล้วอ่ะเห็นปัญหาปุ๊บต้องแก้ยังไงมองข้อดีข้อด้อยในดวงแล้วก็สอดคล้องมันไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายกลายเป็น ดวงเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งขำๆอ่ะ เมื่อมองตัวนี้ได้แล้วต่อไปเรามองอีกตัวหนึ่ง ลาภะ พี่จ๋าจำได้ไหมสี่หัวข้อที่โชคต้องการให้ทาย งานเงินความรักและสุขภาพแสดงว่าถ้าพี่จะสอบพื้นดวงคนจงสอบแค่4ตัวนี้เท่านั้นเอง เงิน1ฐาน13ถือว่าดีฐาน13อยู่ในฐานปานกลาง ชนเสียอุบาท มัชฌิมาปุตตะ แล้วก็ธนัง เห็นไหมเงินย้ำทรัพย์สิ่งของ ย้ำปุตตะ ย้ำมัชฌิมา แต่ก็เป็นอุบาท ดวงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่บอกไว้ก่อน1 13แต่ดีตรงไหนรู้ไหม13ค่าที่แท้จริงมันคือ4 1 4เราเรียกว่าคู่อะไร วิชาการ ใช่ไหมคู่แห่งการเรียนรู้วิชาการ ดังนั้นนะครับ เข้าใจยังว่าทำไมโชคต้องหาเงินจากการเป็นที่ปรึกษาหรือการสอน นึกออกใช่ไหมล่ะนี่คือเหยียบดวงของโชคเองไง เป็นผู้วิชาการที่ปรึกษา ปุตตะมันเป็นโปรเจกต์ย่อยๆลูกค้าแต่ละคนนึกออกใช่ไหมล่ะด้วยอะไร เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงแผนการในการชี้นำและแก้ไขให้เขา เร็วบริสุทธิ์ไหมไม่ทุกอย่างนั้นตามความเหมาะสม มัชฌิมาว่าตามความเหมาะสมงั้นพี่จะบอกว่ามัชฌิมาแปลว่ากลางๆไม่ใช่นะมัชฌิมาแปลว่าตามความเหมาะสม เข้าใจยังแล้วก่อเกิดเป็นอะไร ความสำเร็จ อย่าไปมองคำว่าทรัพย์มองเป็นความสำเร็จขึ้นมาคือสิ่งตอบแทนไง มันมาได้หลายรูปแบบมากๆเห็นไหมล่ะเนี่ยคือปุตตะไอ้ขอลาภะ แค่นี้เอง อาทิตย์ได้ชื่อเสียงไหม เงินที่ได้มายังได้อะไรมาแถมด้วยชื่อเสียง สังคมได้ไหม ได้แต่ ฟังไว้ก่อนนะด้วยความที่1-1ดีไหม
ดี
ดีมันเป็นย้ำตัวเองแต่ไอ้13เนี่ยดีไหม
ไม่ดี
และไอ้13เนี่ยดีไหม
ไม่ดี
13มันเป็นคู่แตกแยกคู่ทะเลาะคู่ขัดแย้งอาทิตย์ต้องอังคารต้องห้ามเลยนะ
อืม
มันเป็นคู่แห่งความขัดแย้งมันไม่ดี13นี่ก็ไม่ดี13นี่ก็แสดงว่าทุกอย่างที่พูดมามันพร้อมอยู่บนความเสี่ยง ผิดพลาดได้ง่าย นึกออกใช่ไหมล่ะผิดพลาดได้ง่ายล้มเหลวได้ง่าย ก็ต้องมองในความเป็นจริงด้วยแสดงว่าเราก็ต้องเติมอะไรไป วิธีแก้ก็ต้องความรอบคอบแต่กาลีมหาคุณอังคารมันร้ายใช่ไหมเอ่ย ก็ต้องแก้จันทร์เข้ามาเชื่อม จันทร์แปลว่าละเอียดอ่อนลึกซึ้ง อย่าใช้อารมณ์ใช้ความนุ่มนวล ในการผสมผสานและการต่อยอด จริงๆนะครับมันเป็นการอธิบายลึกไปนิดหนึ่งขอโทษที เพราะอะไรไหมครับสุดท้ายโชคก็ต้องมาสอนอย่างนี้ใหม่เพื่ออะไรแก้ทุกจุดของทุกความคิดคนในทุกดวง แล้วเข้าใจยังทำไม 5-6 ปีมาโชคไม่รับดูดวงเลย ดังนั้น ลาภะถ้าเรามามองใหม่ ด้วยความเป็น1ฐาน13มันดีแต่บนพื้นฐานของฐาน13นั้นมันแปลว่าความงอนแง่น ถ้าไม่บริหารจัดการให้ดีผิดพลาดได้ง่ายดังนั้นทายไปก่อนได้เลย รายจ่ายจรหมดไปด้วยความฟุ่มเฟือยอุบาทไง อย่าบอกนะคุณจ่ายเงินไปด้วยความอุบาทไม่รายจ่ายนึกออกไหมการเงินที่ได้มา หาได้ด้วยชั้นเชิงมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่สุดท้ายคุณก็หมดไปด้วย ความอุบาทไง รายจ่ายจรหรือรายจ่ายต่างๆเนี่ยครับเพราะอะไรปัญหายิบย่อยปุตตะแปลว่ายิบย่อย สารพัดปัญหา อย่างนี้ไง พูดไงหาเงินได้เก่งก็ใช้เงินได้มาก เรียนรู้กับมันให้ได้อย่างนี้ไปก่อน